สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมา อั่น อุ่นข้าวเนาะค่ะ สิมาดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง อุ่นข้าวแลงล่ะพี่น้อง ชีวิตคนบ้านบ้านสิประมาณนี้ล่ะ ก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องยามแลง นึ่งแต่ข้าวซื่อซื่อนี่ล่ะ พาลูกกับข้าวกับน้ำ บางมื้อก็ได้เฮ็ด บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ด บ่ว่างเนาะ แม่ลูกอ่อน ลูกสาวนั่งเบิ่งอยู่ทางหลังพี่น้อง สาวนั่งเบิ่งแม่อยู่ทางหลัง ใช้ถ่านพี่น้อง ดังไฟนึ่งข้าวใช้ถ่าน อุ่นข้าวพี่น้อง อุ่นข้าวแลง ใส่ถ่านหลายหลายก็สิ ก็สิ อั่น ไสล่ะมีดอิโต้ข้อยเดะ มีดอิโต้อยู่ไสน้อพี่น้อง หามีดก่อนเด้อ จ้า แม่หามีดอิโต้บ่พ้อลูก โอ้ สิถามหามีดอิโต้นี่ เอามา อั่น ถ่านมันก้อนใหญ่โพดพี่น้อง โอ้ เสียงรถแห่มาจากทางนอกพี่น้อง จ้ะ ดังไฟนึ่งข้าวแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องไปเอาน้ำหม้อนึ่งมาใส่หม้อนึ่งนะคะ อื้อ น้อง ก็สิได้ค้างเลยล่ะ เพิ่นควรจั่งสิบ่ว่าคาลูกน้อยพี่น้อง ควรแรงแรงพี่น้อง จ๊ะ <laughs> ลูกสาวพี่น้อง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ พะนะ ดังไฟแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง เอ่อ ปกติก็สิให้เซาควันก่อนเนาะ อันนี้คือมีลูกน้อยพี่น้อง ลูกก็สิยาก ดังแล้วคือเอาหม้อนึ่งใส่เลย แล้วก็สิย่างไปหน้าบ้านพี่น้อง จั่งสิกลับมาเบิ่งใหม่ยามเอาข้าวขึ้นเนาะค่ะ มื้อนี้สิได้หยังกินแลงน้อ